สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับชมพู่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ชมพู่มากับรถเก๋งน่ารักน่ารักนั่นเองค่ะ กับรถแนวยี่ห้อคาประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ ก็คือเจ้าคันนี้ค่ะ Mitsubishi Attrage นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นั่นเองเนาะ เป็นเกียร์ออโต้อีกด้วยค่ะ คันนี้ค่ะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่แค่เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ แถมคันนี้ค่ะยังได้สีสุดพิเศษเลย ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะ นี่แบบจะออกเป็นสีชมพูก็ว่าได้ เป็นสีม่วงก็ได้ หรือเรียกกันแบบง่ายๆก็ว่าเป็นสีเปลือกมังคุดไปดีกว่าเนาะ คันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอก มีไฟ daylight มาให้พร้อมนะคะ กระจังหน้าของเขาที่เป็นรังผึ้งเพื่อรับลม เพื่อระบายความร้อนได้อย่างลงตัวนั่นเองเนาะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กด้วยนะ ล้อแม็กลาย ที อี สามสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ คันนี้เนาะ ก็น็อตล้อสีแดงเท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองเนาะ กับยางขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในคันนี้นิดนึงนะคะ คันนี้นะคะของเขาเป็นกุญแจรีโมทนะ นี่เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วรอบคันเนาะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าตรงนี้นั่นเองนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด กับเลขไมล์อยู่แค่เพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นเองเนาะ คันนี้ก็ มีหน้าจอมาให้พร้อมนะคะ เป็นเบาะผ้าเนาะ นี่เลย ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นั่นเองนะคะ คันนี้เนาะ อ่า นี่เลยก็เท่ๆ สวยๆแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่เนาะ ก็หลังคาสาดเลี่ยมเชื่อมนะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปเดินดูไล่ๆดูก่อนเลย ชึบ เปิดฝากระโปรงของเขาก็เปิดจากตรงนู้นเลยที่มันจะเรียบๆแบบนั้นเลยนะคะ ก็นี่เลย ก็ห้องโดยสารก็มันก็กว้างอยู่เหมือนกันนะ ตามสไตล์ของรถเก๋งนั่นเองนะคะ นี่เลย อ่ะ แล้วไปดูข้างหน้ากันต่อเลยค่ะ คันนี้รองรับน้ำมันเบนซิน อี สิบ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้แล้วนั่นเองนะคะ นี่เลยนะก็รถปีใหม่ที่สามารถรองรับมันประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ แต่ที่บอกนะคะ คันนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวด เข้างวดอยู่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเนาะ ออกรถกับชมพู่ออกได้ทุกอาชีพนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับชมพู่ได้เนาะ คันนี้เป็นเครื่องสามสูบนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องอีโคคาร์นะคะ ฝาเดิม เดิมทุกจุดจริงๆ คาน คานหน้าก็เดิม แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมทุกจุด ให้ดูน็อตเครื่อง ไม่เคยมีขยับ ไม่เคยมีแกะ ไม่มีคราบสนิม ไม่ใช่รถจมน้ำ ยาแนวเดิมจากโรงงานนั่นเองนะคะ คันนี้ค่ะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่า คุ้มราคามากๆเนาะ รับเหมาออกได้ พนักงานบริษัทออกได้ อายุงานอย่างน้อยผ่านโปรออกได้ ติดค้ำออกรถได้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าติดขัดตรงไหน ไม่มีเอกสารอะไร ปรึกษาชมพู่ได้เลย โทรหาชมพู่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม เนาะ ติดต่อโดยตรง โทรมาได้เลย หรือทักแชท แอดไลน์มาได้เลย หรือจะเข้ามาหาชมพู่ที่เต็นท์ก็ได้ค่ะ เข้ามาได้ค่ะ พิกัดของเราตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดให้บริการทุกวัน ชมพู่พร้อมดันทุกเคสค่ะ